โดยสวัสดีน้องละเนาะกับคุณเจ้าพูงามเป็นตาแพงตัวคนอะไรก็ซอน้ำฝนซอเลนซีรินซีรินซีเลนโดยอายุได้จักปีแล้วเนี่ยอีกสี่เดือนก็สิบเก้าเต็มเลยโอ้สิบแปดปีปลายเนาะอ่ว่าจังไรเอ่อยู่ไทยอยู่ไน้แล้วไม่ได้เอยเมื่อบ้านเลยเดือนเมื่อไม่ได้ไปไทยบมื่อรองละไปไปมามาไปเดือนสองเดือนก็กลับมาคือเก่า ส่วนร้อยเปอร์เซ <ygen. S 1> ็นต er ์แล้วว่าไม่เนีวร้อยเปอร์เซ็นต์แลลวเนาะโดยสบายดีสาวบนเปียงสาวลาวเนาะสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ <astic Zach ar aling> ่องยูทูบของสาวบนเปียงสาวลาวเนาะมาพบมาพอกับสาวเปียงในเมือนี้ก็เดินทางมาหาสาวสดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะโดยกึ่งว่าสาวสดคนนี้เพิ่นกับเป็นสาวสดคนใหม่เ้อทุกคนเด้อ อ่าเป็นตหาหักเนาทุกคนเป็นตหาหักตาแพงเพราะว่าเพิินกันยังอ่ายังน้อยเนาะทุกคนเนาะอายุสิบแปดสิบเก้าปีทุกคนเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยูไฮยู่ายยนาเพิินเนาะอันนี้ค่ะเป็นอ่าสิวัน,นไหไเนาะทุกคน,นอ่าบอนทีว่าเพิินปลูกปลูกฟังอะไรเนาะทุกคนเนาะแมนบปเลยเนาะทีว่ามีมีหัวหัวอ้อมอ้อ,อมไปเลยนี่แมนบปเลย มากกวกางๆทุกคนเลยเพิ่นปลูกนะทดินเนาะปลูกแตงโมปลูกมกแตงีงมะทั่วมแตีงอย่างประมาณนี้านะทุกคนปลูกไว้ค่าไปขายเนาะโดยอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทงไฮทงหน้าของสาวโสดของเฮาเนาะซึ่งว่้อนี้สามเปียงก็เดินทางมาหอดน,นาเพิ่นเป็นทีเฮมหอยแล้วทุกคนเลยกัสิีคออนุญาตเข้าไปโอไปลมกับสาวโสดของเฮากันเลยเนะาะกัฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามเปียงในเด้อเนาะที่สำคัญอย่าลืมเบ่งโฆษณา สายเปียงเน่ทุกคนเลยแล้วก็ฝากซองใหม่นำเนาะซองใหม่ของสานเปียงก็ซื้อว่าสาวบุญเปียงาพาเพลินเนาะทุกคนเนาะโอเคเป็นแนวแดกอะข้าไปโอ P ไปรุมกับสาวโสดของฮากันก่อนเนาะสวัสาาดี <c oughs> โดยสวัสดีน้องละเนาะกั <c oughs> บผู้จ้บผู้งามเป็นตาแพงทุกคนเลย <c oughs> เคือยังน้อยอยู่เนาะพอดีเป็นตาแง <c oughs> คงเลยอ่ะซื้อแนวดักก็ซ <c oughs> ื้อน้ำฝนซื้อเหลินซื้อลิน ซีรินซีเล็โดยอายุในจักปีแล้วเนี่ยอีกสีเดือนก็สิบเก้าเต็มเลยโอ้สิบแปดปีปลายเนาะโดยไก่สีว่าหอดวันเกิดแล้วเดือนยังกว่วันเกิดน้องเดือนห้าเดือนห้าเพื่อว่าพายาอยากฮูวันเกิดน้องเนาะก็เป็นเดือนห้าเลยทุกคนเลยแก็คือซื้อน้องลินเนาะอายุสิบแปด สิครับสิบเก้าปี<น>โดยผ่านมานี่คือเคยมีครอบครัวบ่เคยเคยมีคือแบบว่ามัดแขนหรือว่าแต่งดองกันเรียบร้อยบ่ยังแค่แบบมาหมั่นไวอ้อืออือคือแบบว่ามาขอมาหมั่นไววโดยจำเป็นเท่าไหรแบบน,นี้คือแยก่กันมานะเนอเขาบอกเข้าขใจกันเมแบบคนหนึ่งสิไปใา่คนหนึ่งสิไปครัวสิแนะม่ ไม่ไปกันบ่ได้โดยอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่แม่นบ้านเดียวกันอือปัจจุบันก็คืออ่ายาขาดกันแล้วบ่แม่นแยกทางกันแล้วโดย <laughs> กเสียแต่น้ำเนาะ <laughs> ที่ว่าชีวิต evet. ครูบ่ร่ำลืน่นว่าซานซะโดยเป็นไ <picnic S 2> ม,ม่กี่บ่ได้แต่ว <icer meno. S 1> ่าครบกันนี้น inya, ได้โดนบ่จังเลยครับ3ามปีด้วยอือ เกือบสามปีแต่ว่าย้อนคว่มแบบบุเขาใจกันคัดแย้งกันแตว่าได้แบบว่าทำหายห่างกายกันที่เนาะบลบ่เคยมีแต่ว่าจบกันด้วยดีเนาะแมนต่างคนต่างไปแล้วบันนี้น้องก็คืออยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือว่าจังไรออยู่ให้อยู่ได้แล้วว่่ได้เคยเมื่อบ้านอยู่เพือนบลอไ่ได้ไปไทยบ่นหงอะไปไปมามา ไปเดือนสองเดือนกับกลับมาคือเกาโดยไปเหตุงานงานยังน้องอะฟาร์มหมูฟาร์มหมูมมเออเห็นตัวน้นอยๆนี่กับไปเห็ุฟาร์มหมูบออมันแบบว่าเอ้ยก็อยู่หันนี้เอ้ยจะโค้งเนาะ<ด>กับลงไปเหตุเบิ้งว่าเหตุได้บอลกัโอเคอยู่เมื่อไปเลยกับเหตุได้ก็เห็ุได้คืออันเพิ่นหาเป็นรายเดือนหรือว่ารายวันวันรายวัน แพงโบวันหนึ่งสองร้อยแปดสิบวันไม่ได้เห็นบันแดงงานเดมีเข,ขาคับสปอร์ตก็เลยอัได้ข่าแหงบ่สูงบันไดเนาะแนะใน่แวันนี้หักกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านแมนว่าเกี่ยวเขา่าโอ้โอตั้งมาตั้งแต่เกี่ยวเข่าพนโบนแมนแมว<ม>ว่าปุ๊มีคนเกี่ยวเข่าก็เลยกลับมาโอ้ยแต่วันนี้สบไปอีกบ๊อบเลือนอะไรกะพังพึ่งว่าอยู่บ้านกะฝุ่นผ้าฝุกนยางให้ขาย อ,อันนี้หาหน้าเจ้าเองแม่ยู่เพื่อนอยู่ซ่านหนี่อยู่กันจักคนจะน้องละแต่ก่อนก็นอยู่กับพอ่อแม่แล้วก็น้องแต่เอื้อยพึ่งมาวังเกี่ยวเขาคือกันอืมก็เลยอยู่กับเอื้อยปัจจบนนุบันแมน่แต่มีไอ้เน้องกันจักคนสบายวะไอเอน้องแทนไอสามแล้วก็เอื้อยสามอ๋อเป็นจ็ดทางเจ้าโดยจะเป็นลูกอ่าสาละ่ะลูกสาว <laughs> ลูกสาวละูจะพูงามมีแล้วเนาะคือ <c ười> อยู่น้ากันเบอร์เลยบอไอเออ,อน้องแต่ละคนหรือ,อว่าแยกกันเพื่อนไผ่เพื่อนมันแล้วอืเพื<ม>่อนด้ครอบครัวแล้วแมนคืออยู่ปัจจุบันนี้มีแต่น้องเนะาะทันได้ได้สามีแมนรือะไร่ายังมีอีกบอเบื่อแล้วแล้วตอน้องคนสุดท้ายแล้วลยังว่าทันมีครูมีครองเนาะปัจจุบันนี้ก็คือโสดแมนบอแมนโสด ส่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าแนนเด้อร้อยเปอร์เซ็นต์และนะ้วเนาะโดยแต่ผมมีไผฟเสือกซุบเสือกไว้ทางหลังเนาะมีแต่ว่าส100่ร้อยเปอร์เซ็นต์แนนอือก็เลยออกมาเปิดใจว่าท่านสัเนาะนะโดยโดย,โดยเปิดใจนี่ค่ะในจกมือแล้ออวอวบาลหากระเริ่มเนาะแมน่นอืเอ,อเป็นแนวใดคือแบบว่าคิดอยากออกมาเปิดใจกะดเลือกทั้งเท้ากัะยังน้อยแต่ว่าทั้ง คุณยายคุณพ่อแม่เผาแล้วเขาก็อยากได้คนมาดูแลเะคนดูแลหม,มายคามวันต้องเอาเพิินมาอยู่นาบโบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่ทั้งที่เพราะว่าบบม,มีคนเบิ่งแยง,งพ่อแม่ซอยแน่น <laughs> แต่ว่าทางง้่งหลานนี่บริมีเวียกหรือว่ามีอาซีบแบบที่มั่นคงเนาะอยู่บ้านอยู่เรือนนี่มนแม่บอกมีตแต่เหตุไทยเหตุนาปลูภาก,กบอก ปลูกภากย้ำแร่งสิกระปุกภากปลูกยังไปเรื่อยปลูกไม่ขายตลาดนัดน้ำบานโดยเมื่อเท่านั้นเนาะโดย <c oughs> แตอก็ต้องเบิงอีกว่าควรเป็นจริงแล้วเพิ่นสีสามารถมาอยู่น้ำได้บ่เนาะหรือว่าให้เหางไปอยู่น้ำเว้ซีซะถ้าให้ไปอยู่น้ำน,นะ่ะ <c oughs> ไปอยู่บดได่ <c oughs> บดได้บ่ได้บ่แน่น่าแบบไปแลําเดือนคำเดือนที่ไปได้เป็นแน่ไหนน้องหลับคิดฮอดบ้านเลยจังไหม ทั้งพอทังแม่เป็นกระเถ่าแล้วต้องมาอยู่เค,คือลูกสาวละนี่เป็นไปได้อยากให้สามีมาอยู่น้ำเนาะม,นมาเลี้ยงพอเลี้ยงแม่าสั้นซะถ้าว่าสิสะสะาาสไปหลินเพื่อนสามีเนี่ยก็แบบเที่ยวไปเที่ยวมาเอาแ,<ม>แต่ว่าตั้งรักปักฐานนี่แม่อยู่ทา้งเพื่อนเจ้า<ม>สั่งซาอยู่พี่ มีแต่ฝากถึงนุ่มๆที่วัดศิขาม,มารุ่มอะไรเนาะทาวาฮับค่ะคือข้อเสนอของเพิ่นเนาะได้ก็สามารถขับม,มารุมได้ว่าซันซะโดยและทั้งน้องอมีโทรศัพท์อี่บนเนี่ยกมีแต่ว่าติดติดดับๆบอกใส่จะกปีแล้วเนี่ยสี่ปีจะเขาหาปีแล้วเอาขึ้นมาเงงอ่ะเงี้ยงเงี้ยเงงๆหน้าจอล ข้างหลังก็เตะบอลค่ะแมนโอ้จังพ่อบ่ได้มันติดๆดับๆใส่แต่ดนแล้วแม่นบ่โดยเข้าหาปีแล้วอืมๆโทรศัพท์ของเจ้าเองบ่โดยถามว่าติดต่อสื่อสารนี่ก็สิแบบคัดๆคองอแม่นบ่แมนแต่ก็แจกเนาะแจกไป ค่ะว่าแบบซื้อสารกันบสะดวกสบายก็ต้องขอโทษขอภายนําเนาะเพราะว่าน้องเพื่อนกาโทรศัพท์เพื่อนกัใกล้จำเป็นว่า,าก็จะเสียแล้วเนาะซ <laughs> ื้อแพงบนโทรศัพท์เรื่อนนี้สะอีกสิบบาทกับสี่พันสามพันก็เลยก็สิบบาทสามพันปลายหนึ่งเนาะโดย,โดยคือว่าอะไรคะมาอยู่บ้านอะไรแบบนี้บริเวดเบียดงานเหมืนบอก จากสามพันป่านี่ก็คือหลายเลยเนาะแพงเงี้ย <c oughs> แต่ว่ามีแบบมาเฟ่ตรือวาล่าอยู่บนเนี่ยมีมีทั้งสองอย่างเนาะคือในระยะผ่านมาที่ว่าน้องโสดเนะาะบ่มีผู้บาวเขามาคุยเลยบน้องละ่ะบมีเลยอ,อาจจะเป็นย้อนแบบเขาโมโหเห้าโสดเนาะอ,อีกอย่างก็อยู่ในแบบในทงไ้ท,งห,ทงหน้าสิน,นะ อีกอย่างนี่ผู้เบาไทยบ้านไทยเฮือนเทานี่กับบค่อยมีบ่ค่อยเห็นเด้เขาไปหาเงานินดยดังนั้นก็ต้องแบบว่าลองเปิดใจสู่โลกออนไลน์ลลงเมืองเนาะโดยคือเฮาอ่าสัมผัสนองเนี้นี่ค่หาลายคนก็นสีเห็นหรือว่าทางหลายๆประเทศเพิ่งก็เห็นเบิดเนาะอืมมีแต่ว่าเฮาสิแจกเฟซแจกลไลน์ให้เออแจกเป็นรังไม้บอหรือว่าแจกออกหน้าคลิป เอาไว้หลังไม้ก็ได้ยาย่ามันลายบาวบไบบออ,อยาโทรศัพท์บวบไวแม่อนะไเนาะคนอยากฮับอยู่แต่ว่าโทรศัพท์นะมันสิบวไเนาะโดยก็ต้องไปา่าเอาไปหลังไม้เอาเนาะทุกคนใครที่อยากติดต่อกับน้องเพิ่นก็คือทักแชทมาหาฮาส่วนโตเฮากับสีอาเฟซหรือว่าลายไห่เนาะแล้วทางน้องก็มีแบบสเปกติ่ตั้งไว้อยู่บ่ หนุมน่มๆนี่นะอยากได้ประมาณใดอายุนี่บอกว่าได้เพราะว่าลักๆก็กกคือเอาคนที่ทำเพอาะได้เนาะแบบโอ้ลงกันแล้วเข้าใจกันจริงสิน,นอคืออายุบป็นสำคัญบนเนี่ยโดยโอ้ <c oughs> ขอเพียงแต่เข้าใจกัน,แ,นแล้วครับในสิ่งที่เขาเป็นได้<น>ครับในสิ่งที่เขาเป็นได้แล้วกัครอบครัวเขาจสิงสอือคือทางน้องนี่บนมีอย่างปิดบัง น้องเคยแบบว่าอย่างก็เคยหมันเคยหมายแล้วนเนาะแต่แบบว่าบบได้อยู่อยู่บบยืนอยู่บบย่ามสามสาั้นๆเนาะหากมีมีลูกมีอย่างโบโบม,ม,มียันว่านเน <laughs> าะส่วนยังน้อยอยังหนุ่มอยู่กับโบเป็นยังกับค,คิดสว่าเพิ่นบบเป็นเนื้อคู่เฮาเนาะแต่มีแต่ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองครับคนใหม่เข้ามามีแต่ว่าเข้ามาแล้วก็ให้ทางน้องเพิ่นได้คุยหรือว่าพิจารณาเอาเองเนาะคัดเลือกเอาสั้นซะ คือทางน้องสิฮูซื้อเองเมนแบบ่เลยแค่ะคนมันเมนเนาะคุ<ด>ยกันบ่ดนคันแบบเออไปกันได้ก็แมนหันแหละอัญยุหรือว่าหน้าตานี่โบสําคัญบ่เล<ด>ยว่าได้นอย่าตัวเพิ่นไหนอืมอันนี้เลยเนาะ<ด> <laughs> แค่ได้หนิภูมพังหน้าตาหรือว่าอายุบ่โฟกัสเด้อทุกคนเด้อมีแต่ว่าอ่าใจแรกใจเนาะเล<ด>ยอืม คือเพื่อนนี้ต้องเป็นแบบว่าประมาณใดฐานะเพิ่นต้องแบบร่ำรวยห่งมีบ่จังสามารถลุมกบนองได้โอ้บ่เึออันร่ำรวยก็ไ้ธรรมดาหลยแบคือกันจังี่ธรรมดาสามัญเนาะเลยคือเอาเพื่อนมาอยู่น้ำแล้วสมมติว่าสีถ้ามาหากินแบบไรน้องะกัเนี่พวกปลูกแบบ พวกพักอย่างขายคือเก่าแล้วมีแต่ end, เฮ็ดแทนพอแทนเมย์นะคนหม,มายนี่เนาะ <โด S 1> จากที่ว่าโพเมย์เฮ็ดให้เฮ็ดนา<ะ>เนาะก็ให้พนพักพ่อนแนนในห้ากับเฮ็แดแทนประมาณนี้แนนโอ้คานว่าเอาน้องไปหาเงินอยู่ไทยเลยกจะจากกับมานี่มาได้ไหมกะถ้าไปลำเดือนชองเดือนกะได้ไปไปไปมามามสมมติไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะเลยสมมติว่า ไฟใต้บรสะดวกมากรพอมเนาะในระหว่างสองเดือนนั่นค่ะน้องกามาก็เนาะสี่อมแมนจะได้ก็ได้เราต้องตกลงกันอีกทีนึงแมนด้อเมื่อนี้ก็อยู่หฮอยู่หน้าหน้านี่ฮะนอนเป็นประจำเลยเนาะโดยนอนประจำเลยแต่ว่าเพื่อนก็มีแต่ว่าเพื่อนมีแต่ไม่ได้ค่อยขาไปนอนมีแต่ว่าเพิ่นอะมักอยู่ทงไหทงหน้าลายกลัวเนาะ มีไพ่มีอย่างหมดแล้วมีไฟฟ้าเอามาแต่เรือนคนน่ะโตมาเลยเป็นบ่โดยโอ้ของนำของในอย่างมีเรียบร้อยโดยมีแล้ซ้ำเฮือนอีกเลยเนาะทุกคนทงหน้าอยู่หักซ้ำเฮือนทุกคนเลยเพราะว่ามันก็อยู่ติดกันกับบ้านเนาะคือข้าเขาแต่เถื่อนข้ายางเข้าไปบบ่หรือว่าขี่ดรถจยางอ๋อยางเข้าไปเฮือนเ่าคุณได้ไม่ดรถจบ่มีบ่เนี่ย กะนี่แต่ว่ามันน้ำมันแพงเนาะ,ะกับมันใกล้บ้านเนี่ยทัดจีคีเปลืองน้ำมันซะ <c oughs> <c oughs> ต้องไปยัดเป็นบ่ออันนี่นะแมนโอ้ <c oughs> ต้องไปยัดขาชสจ่ายเนาะค <c oughs> <c oughs> ือทา้งเอ้ยเ <c oughs> พื่อนนี่มีครอบกลัวแล้วแต่ว่ามาเยี่ยมมาหยามมาเล่นซื่อๆนี่บ่อ <c oughs> แต่ยังสิไปไทยบอ่อเลยจังไลยอ๋อเป็นแบบตื่นเต้นเหตุงานเพื่นกัามาตั้งรักว่าปลูกมะม่วงค้าย แต่บ่คืว่าเป็นสิบ abyte นี่เป็นยังยบ่ได้ว่าแนวใดโดยกตต้องเบิงกอน,นแน่อยู่บ้านอยู่เพื่อนแต่ละมือบอกเงาบ่น้องไรคือเงียบแท้เนี่ยเนาะอยู่หน้าถ้าคือเงียบเย็นลมแบบผัดเย็นช่วคือช่วยเงียบมาแล้วทุกคนก็งเงียบเงาแล้จะไล่กันบอกกับคนนําครอบคร้วกะนคำไปกันนอนไปมาเมื่อ่ ค่ะเวลาวร์มเขาสวนนั่นนี่มืดอจะเป็นเน่านไหเนาอนอกจากครอบครัวอะไรกันวอร์มทีลินไปยังเลยเมนบอกมูมูคู่ไปใไช้ฉันอ่ามูไปหาเงินเพ่ไทยก็ยังขีเง,งาแบบนี้ <c oughs> สงีเง,งาอะไรเลยทุกคนในตามมึงบรรยากาศอยู่ให้อยู่นอเวนนี่เนาะมีแต่ครอบครัวเดียวเดยา์าวานมีมูมีคู่ยังว่ามาลินเนาะกินสม,มซุ้มเซลการซีนะ่ะ แต่ว่าอันนี้ค่ะมีนอกจากพ่อจากแม่จากเอื้อยแล้วก็แล้วนอนแม่นคือบ่บ่อยากไปเล่นบ่อยากคิดไปเล่นไปเที่ยวบ่บ่ได้ลแบบไปกับห่มีหมู่เนาะกับบ่ม่วนไปผู้เดียวกบ่ม่วนหมู่เพิ่นหาอยู่ยบแล้วเออหรือว่ามีครอบมีครัวบแล้วแม่นอืๆก็ต้องทนเงาอีกลเนาะเบิ่ดหันกลนโทรศัพท์แล้วก็ค่เนาะ กะฟักคอนสิบอ่บางมือกะลินทรศั์บางมือกะข่าวสวนสวนน้องเบื่อเลยนองนี่นะก็กลวงพอสมควรตัวกันเนี่ยคือเขาพุฒิน่ะหาพฮดหรือว่าเป่งใดคือรถเป่งใดเดี๋วใครแน่สนองเพราะว่ากลวงอรีทุกคนเลยคือไปขายแต่ละเทือกะทั้งน้องไปขายหรือว่าไพ่กพกเม่ไปขายให้แม่ไปขายมีแต่ปลูกมีแต่นาทีปลูก ให้แม่ไปขายแทนม,ม,ม,มีแต่เข่าเฮือนแล้วก็ออกมาหนะ่่เบืนนน่อทอนนั้นชีวิตประจำวันแล้วก็เข่าวสวนแม่โอ้น้องมีแบบว่ามีความในใจอยากฝากถึงนุ่ม,มอยู่ปะที่เปิ่นสเขามาโอลมนับตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไปเนาะถ้าถามีการคาแบบว่า <c oughs> แบบคุยกันไปก่อนแบบอเออบ่เฝ้าตัดชินใจฉันสี่นะ อโออลงไปก่อนนี่ใส่ใจคอจังสิก็คอยเพื่อนหับทั้งครอบครัวของน้องได้โดยอ,อยบวยยางลิงอ่อาอยิบดวนบวยยางให้จับจูดเนาะแม<น>่ <laughs> ต้องใส่เวลาอย่างเดียวเป็นบอลนี่โดย่ถตาว่ารอได้ก็คือง่ายๆก็แบบใจเย็นเนาะต้องใจเย็นก่อน,นเป็นวะอืมคือถ้าว่ามาจับจูดเลยแบบว่าอยากได้ตอนนี้มือนั้นมือนี่นี่ก็ยันไม่ได้เนาะแม่เพราะว่าน้องก็ เคยท่านเรื่องพวกนี้แดดแดดยังแบบยังแบบมูหนี้ใส่ใจคเนาะยัอยากนั่นแบบต้องใส่แบบว่าเวลาดนบอลลองละในการเบิงใจกัน,นถ้าเป็นไปได้กก่ปีปีกลัวยังสิไหมจะได้หูแบบเออนั่นนี่ลายอย่างเนาะถ้าร่ำเดือนเนี่ยยังโม่หลายอย่างดิแมน ยังหูทีมาทีไปอีกแมนบ่แมนเพื่อนซานบันซองยู่ไซนะ่นี่เนาะโดยโดยหักนมนมของเฮาเนาะกาซิมีลายลายรุ่นมีทั้งรุ่นสําเฮารุ่นกลางแล้วก็หาสิบหกสิบอย่างซี่นะอ่าแล้วก็มีทั้งพอห้างบ่อพอใหม่บ่อเนาะแล้วก็ลูกติดน้ำทางนองก็คือแบบว่าลุมได้อยู่บ่ทำคนชิลมน้ำลมได้โดยก็มีใน ลมแบบว่าได้ในหลายอาะฐานะเนาะโอ้โ่าสิน้องหกัหกไอฮักโมหรือว่ามูเพื่อนอย่างสิดได้เนาะถ้าว่าเพื่อนอย่างมาเบิงตัวจริงเนาะน้องละอย่างมาเบิงเพื่อนเบิงซ่านเบิงไฮเบิงหน้านี่มาได้โบมาได้ยินดีตอนทับเสมอมีแต่ว่านัดก่อนโบหรือว่ามาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้นัดอังนัดก่อนนี้มาเซอร์ไพรส์นี่โอ้เนาะม่ได้บบ เอาแบบบางที่น้องกับไม่ได้อยู่หน้าเด้กเผื่อกับปุ้นไปหน้า้ายไปคอดมันโมคุดกับปู่คายกังสิเป็นเหตุผลที่วันต้องนัดเพื่อนก่อล่วงนะ<ม>่ะเพื่อทีที่ได้พบกับเพื่อนเนาะเ <จอ S 1> ม,มืม่อนี้ถือว่าเป็นโชคดีเลยเนี่ยน้องอยู่นาม่เอ็นมม่็นตอนแรกวา่าจะพูดแล้วไปอันเขาปลาเขาดงแล้วแต่ว่าโอ้ยเมืงงอนน่อยเลยอยู่กออืถือว่าโชคดีอะไรเนาะ สั่งกับ,บพ่อเพื่อนทุกคนเอ้ยพากระเปิดใจเมื่อวานเมื่อนีก้ก็เป็นสองเนาะเป็นสองเมื่อนี้ทุกคนเลยค่ะโอเคเนะาะใครที่ว่าหักมักหรือว่าส่วนอกสอนใจในตัวน้องเนาะก็สามารถทักเสร็จมาหาเฮาส่วนโตเนาะทุกคนเฮาก็สิเฟซบุ๊กหรือว่าไลน์ห้เป็นหลังไม้เด้ทุกคนเด้อสําหรับคลิปนี้เนาะทางเขาก็สิได้ขอโตโจวไว้แต่ตอนนี้เดอน้องละมีอย่างก็สิมาอัปเดตในคลิปหนาเนาะก็สีได้กล่าวคาว่าสบายดีน้องละ